ฝีมือในแอมอย่างเดียวนะยังไม่ได้รีด slope นะครับดูความเนียนฮะ ดู สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว คลิปนี้ก็ได้เป็นคลิปปลายปีหรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปต้นปีครับผมจะได้โพสต์ตัวนี้นะก็ไม่รู้เวลาเหมือนกัน ก็ถ่ายตุนไว้ก่อนครับผมเพื่อได้ไม่เหงากันช่วงระหว่างวันหยุดนะ มาอยู่กับเจ้า Caterpillar 313D2 GC นะฮะที่ก็มาเก็บหน้างานสุดท้ายครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ก็มารีด slope เก็บรายละเอียดหน้างานครับเก็บขอบ ข้างแล้วก็วางท่อนะ ดูความเนียนนะผมตามพื้นที่โอ้โหกริปครับผมกริปครับ เนียนกริปครับพูดได้คำเดียว เนี่ยพวกงานตกแต่งเนี่ยฮะเหมาะกับพวกรถเล็กขนาดกลางเนี่ยนะ จะเล็กหรือกลางว่ากูขนาดเล็กเนี่ยฮะ ต้นทุนมันต่ำครับผม ย้ายก็ง่าย นะฮะ เนียนเลย อย่างนี้ทำง่ายครับมันเป็นตามแนวพื้นที่เราไม่ต้องฟิกกับอะไรกับแนวให้มันมากไล่ตามพื้นที่เลยมีขอบเนี่ย ร่องละเหมือนอย่างเงี้ยครับ ไปตามพื้นที่เลย อีกอย่างก็เป็นดินใหม่ครับไม่แข็ง ดึงมาลูดมากวาดมันก็ไปหมดนะครับดิน ไปของเดียวครับคนขับมือนิ่งๆแล้วกัน เนียบแน่นอน นี่ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นี่ ต้องเข้าโค้งนี่ จะมาใส่เติมแนวดินนะครับนี่ อันนี้ ฝีมือในแอมอย่างเดียวนะยังไม่ได้รีด slope นะครับดูความเนียนฮะ ดู อ้าวตกกูตกกูตกตกตก ตัวเล็กก็ไปรอรีดแล้วครับ ดูตั้งกล้องไม่มีกลวยตั้งเลยก็ รถพ่วงคาบไปกินกล้องเรา เติมแนวให้เต็มครับ เร็ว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 เสร็จนี่จะได้พักแล้วเร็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 ว ฟังจากเสียงเครื่องในแอมแล้วใส่เต็มที่แล้วรถอะ พวกนี้ก็เป็นเทคนิคการเก็บหน้างานทั้งหมดนะฮะ นะครับการไล่เก็บขอบเนี่ย ดูเหมือนง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายแต่ว่ายากมันก็ไม่ยากนะครับ ใส่ประสบการณ์ดูในแอมทำครับปั๊บเดี๋ยวก็เสร็จละ ฝั่งนี้ก็นะครับตัวเล็กก็ไล่เก็บมาเลยนะครับ เดินไปดูเดินไปดู คลิปนี้ขอเรียวๆครับไม่ต้องตัดต่อ ดูหน้าเดินตรงมาอย่างนี้แต่ต้องไปเก็บหลุมก่อนนะฮะ เก็บท่อ เก็บกลบท่อให้เรียบร้อยนะ โอ้ลมดี แรงดีแล้วเกินลม รถก็แรงลมก็แรง ทำทางเข้าจากเขตทางหลวงไม่ว่ายังไงให้เกิดมีช่องว่างนี้ต้องใส่ท่อต้องวางท่อนะฮะ เราจะเอาดินเทดัดๆเฉยๆไม่ได้นะฮะ เนี่ยตัวเล็กครับ313ได้ทุกตำแหน่งฮะ เอามันทุกตำแหน่งตักก็ตัก ขุดสระก็เป็นคนลอกแนว หน้างานก็ต้องมาเก็บสโลปวางท่ออีก คันเดียวผมทุกตำแหน่งฮะ งานอเนกประสงค์จริงตัวนี้ฮะ ครอบคลุมทุกอย่าง จะตักใส่6ล้อก็ดี10ล้อก็ได้ฮะ สมชื่อจริงๆฮะ GC General Construction นะฮะ เป็นเครื่อง C Caterpillar C 4.4 นะฮะ100 แรงม้า เป็นระบบ Direct นะครับ Direct Injection ไม่ต้องสืบเลยถ้าเกิดว่าเป็นตัว D ถ้าเกิดมี D2 นะครับ ไอ้ D2 D2 เนี่ย มันต้องสืบว่า Direct ไม่ใช่สิมันไม่ทุกรุ่นนี่ ถ้าเป็น30 D2 GC ตัวนั้นน่าจะเป็น Common Rail ตอนนี้ก็เหลือกบท่อครับ เหลือกบท่อนายแอมก็ปาดไปครับเกรดเดอร์เพชรไพหลิวนะฮะ สไตล์นายแอมนี่กริปอยู่แล้ว พอกบท่อเสร็จก็เดี๋ยวแบคโฮก็จะเดินเก็บ slope ทั้งหมด จบนี่ก็จบแล้วครับผมระดับได้เรียบร้อยสอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ ก็ขอบคุณล่วงหน้าครับขอบคุณตลอดปีที่ติดตามกันมานะ แล้วก็ติดตามกันต่อไปด้วยเด้อไม่ใช่ปีนี้ก็จบกันไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้อัพตอน ก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่นะฮะแต่ไงก็ขออวยพรแล้วกันนะขอให้เพื่อนๆโชคดีครับรุ่งเรืองหลับปีใหม่นะฮะ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะฮะปราศจากพยานอันตรายทั้งปวงนะฮะ ใครจะค้าขายก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะฮะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะฮะ เป็นที่รักของคนที่เรารักและก็รักเรา ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม ขอบคุณทุกคนและขอบคุณจากใจจากพวกเราทีมงานเพชรไผ่หลิวขอบคุณมากๆครับ